ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการสาธิต การทำหมูหันแบบบ้านๆนะครับ โดย รุ่งชัยหมูตุ๋น ตัวนี้ก็จะทำเพื่อ ไปไหว้เจ้าที่ก่อนนะครับตอนเย็นเราก็จะเป็นลูกศิษย์กัน เดี๋ยวก็จะชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงมานั่งฉลอง อันนี้ก็เป็นหมูหันบ้านๆนะครับซื้อมาจาก โรงเชือด ตัวนี้900เอง ครับส่วนที่หันก็ทำเอานะครับ ตอนนี้เราย่างก็เหลืองแล้วนะครับเหลืองแล้วเราก็ทาเนย สำหรับที่นี่ใช้เนยเค็มของออกิจนะครับ อ่างความร้อนนิดนึงนะครับมันก็จะละลายแล้วเราก็เอามาทาถ้าเราไม่ทาเนี่ยมันจะเกรียม พอเกรียมมันก็จะมีรอยไหม้ นะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนขึ้นมาเพื่อให้ดูข้างหลัง อันนี้ไฟแรงไปหน่อยนะครับหลังมันจะแตก สำหรับที่หันนี่เราก็จะ ตั้งให้มันฝืดได้ โดยใช้มือหมุนเอา นะครับตรงนี้ก็จะเหลืองสวย เวลาเคาะก็จะดังกุ๊กกุ๊กกุ๊กนะครับ เพื่อให้หนังมันกรอบ อันนี้เป็นหมูหันบ้านๆนะครับไม่ใช่หมูหันภัตตาคาร แต่รสชาตินี่ จะต้องลองชิมกันดูนะครับ แต่เท่าที่ทำมามันก็รสชาติอร่อยดีภัตตาคารก็ยังอาย แต่ว่า ถ้าหมูหันภัตตาคารตัวมันจะเล็กนะครับเขาจะทานกันแต่ตรงหนัง ของเรานี่เราจะย่างให้เนื้อมันสุกด้วยนะครับ ข้างในก็จะหอม หมักไว้คืนนึงนะครับ เวลาหมักเราก็จะมี ลูกผักชี รากผักชี แล้วก็กระเทียมพริกไทยนะครับใส่น้ำตาลปี๊บ เกลือนิดหน่อย แล้วก็จะมีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับภูเขาทอง ใช้เครื่องปั่นๆนะครับเพื่อให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเราก็จะมาทาข้างใน แล้วเราก็ อุบไว้2 ชั่วโมงจากนั้นเราก็แช่ตู้เย็นไว้ ที่นี่ใช้แช่น้ำแข็งนะครับเพราะว่าไม่มีตู้เย็นใหญ่ขนาดนั้น นะพอเช้ามาเราก็ใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับหนังจะได้กรอบ ตรงนี้เป็นความผิดพลาดของคนย่าง ตรงนี้ ก้นแตกมานิดนึง แต่รับรองครับอร่อย น้ำจิ้มปกติก็จะใช้น้ำจิ้มหวานกันนะครับแต่ของผมนี่ผมจะใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แหละครับแล้วก็เวลาเราปรุง ก็จะให้หวานเค็มนิดนึงแล้วก็จะใส่น้ำซุปนะครับ น้ำซุปที่เราทำเป็นน้ำสต๊อกไว้ เพื่อให้ความเจือจางแล้วก็ใช้ปั่นเอานะครับ ไม่ใช้ตำเพื่อให้พริกมันละเอียดเผ็ดนิดนึง อีกประมาณ2 ชั่วโมงก็ใช้ได้นะครับแล้วเดี๋ยว ใช้ได้ ก็จะ ต้องต่อภาค2นะครับต้องต่อภาค2อันนี้ก็จะดูทั้งสองข้างนะครับ จะหมุนให้ดูทั้งสองข้าง ข้างในก็จะเกรียม เราก็จะทาแบบนี้นะครับทาไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้มันไหม้ แต่เราไม่ทาเนยนี่มันจะไหม้หมดนะครับ เพราะว่าเราย่างไม่ใช่ย่างแต่หนังอย่างเดียวเราย่างต้องให้เนื้อมันสุกด้วย เพราะเป็นหมูใหญ่นิดนึงนะครับ เป็นหมูบ้านธรรมดานะครับซื้อมาจากฟาร์ม สีสันก็สวยงามเริ่มน่ากินแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง นะครับได้แบบนี้ ก็คิดว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งหรือ2 ชั่วโมงก็คงจะสุกทั้งตัวนะครับ ก็ ดูหมูนะครับแล้วก็พิจารณาดู ต่อไปจะสั่งได้เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้ แต่ว่าน้ำจิ้มจะใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดเพราะว่าทางระยองเนี่ยเขาจะทานเผ็ดกันนะครับ เราก็เลยใช้น้ำจิ้มซีฟู้ด ก็ไม่ชอบทานหวาน แต่น้ำจิ้มหวานแล้วก็ปกติครับน้ำจิ้มหวาน ใช้ซีอิ๊วดำปรุงรสนิดหน่อยเคี่ยวนะครับ ให้ออกหวานๆเค็มๆเปรี้ยวๆนิดนึง ลองดูนะครับลองดู ไฟก็ใช้พองี้ครับก่อไฟ เวลาเราก่อไฟก็คือก่อไฟทั้งหัวกับท้าย ไม่ต้องก่อตรงกลางครับเพราะว่าเราก่อตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้หมดเลย ตรงกลางไฟร้อนไม่ได้ครับ ต้องเอาส่วนที่หนานะครับเพราะว่าตรงก้นเนี่ย ตรงสะโพกเนี่ยจะหนา เราต้องใช้ไฟค่อนข้างเยอะ เพื่อให้ก้นเขาสุกไปถึงข้างในนะครับ นี่เราจะพิสูจน์ได้ ด้วยการใช้มีดจิ้มลงไปนะครับ ถ้าสุกเนี่ยมันจะจิ้มลงไปได้นี่คือสุกแหละ นะครับเราจะจิ้มมีดลงไปได้โดยที่ ไม่มีความรู้สึกว่ามันติดนะครับ อันนี้มันคือสุกแล้วแต่เราต้องการให้มันหอมนิดนึง นะครับ นี่คือสุกนะครับแต่ว่ามันยังไม่กรอบเพราะฉะนั้นเราต้องอังไฟไว้ให้หนังมันกรอบ ทุกอย่างนะครับเวลาจะทำ อะไรที่มันหนาๆหน่อยเนี่ย วิธีพิสูจน์ก็คืออย่างนี้นะครับ จิ้มมีดลงไป จิ้มลงไปเบาๆนะครับไม่ต้องแทงแรง ใช้ส้อมก็ได้ครับ ถ้าหากว่ามันไม่สุกเนี่ยมันก็จะติด อย่างเงี้ยมันจะจิ้มง่ายๆ ก็คือสุกหมดแล้ว นี่นะครับเราไม่มีเครื่องมือแบบเชฟมืออาชีพ เราใช้แบบนี้ การจิ้มนี่ก็ช่วยได้เยอะนะครับช่วยไล่น้ำออกจากตัวได้ด้วย เดี๋ยวพอเราปั้มมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีน้ำไหลออกมาเราก็จะได้ทานเนื้อแห้งๆนะครับ ไม่ต้องผสมมันมาก ลองดูครับ ว่าจะมีน้ำไหลลงมาจริงป่ะลองถ่ายดู นี่นะครับน้ำมันก็จะไหลออกมาอย่างนี้ หมูที่เราจะทำมันก็จะแห้ง ง่ายๆครับไปทำดูได้ ใช้เวลากี่นาที